ละครับ วินาทีนี้นี่คือความสุขร่วมกัน นี่คือ Countdown The Street สองพันสิบหก สี่สิบวิเท่านั้นครับท่านผู้มีเกียรติ ท่านที่อยู่ตรง The Street ครับแล้วก็ผู้ชมผ่านช่องวัน เอช ดี ทั่วประเทศเลยครับ วินาทีเท่านั้น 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 เอาละครับพวกเรา พวกเรา สุขความทรงจำครับ เข้าสู่ปี สองพันสิบหก ครับกับความสุขที่เดอะสตรีทรัชดาทั้งหมดพูดสวยมากพวกเรา และขอส่งความสุขความปรารถนาดีครับถึงคุณผู้ชมผ่านช่องวัน เอช ดี ทั่วประเทศด้วยนะครับความสุขแบบนี้จะเกิดขึ้นตลอดปีและตลอดไปแน่นอนครับบนเวทีแห่งนี้เราขอบคุณด้วยนะครับผมผู้ร่วมความสุขบนเวทีแห่งนี้ทุกคน นะฮะ อ้าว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  อ้าวอ้าว ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเดอะสตรีทรัชดาขอบคุณครับศิลปินนะครับจากเดอะสตาร์ที่ร่วมเขาดาวกันบนเวทีแห่งนี้และขาดไม่ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่น่ารักที่อยู่ตรงเดอะสตรีทรัชดาแห่งนี้ด้วย และขาดไม่ได้จริงครับขอบคุณคุณผู้ชมครับที่รับชมผ่านทางช่องวัน เอช ดี อยู่ทั่วประเทศตอนนี้ด้วยผมแจ็คไอเดอร์ครับต้องบอกว่ามีความสุขมากๆที่ได้มีโอกาสพาทุกท่านก้าวข้ามผ่านพ้นปี สองพันสิบห้า และเข้าสู่ความสุขในปี สองพันสิบหก ไปพร้อมๆกันครับผมโอ้ยดูละต้องมีเซลฟี่ด้วยนี่ อยากอยู่ด้วยครับคิดถึง <laughs> อ่า อ่า โอเคเซลฟี่คนที่เรารักนะครับผมความสุขเหล่านี้แบ่งปันกันให้เต็มที่กันแล้วกันนะครับผมเอาละฮะ แน่นอนครับค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนแห่งความสุขความสนุก